สวัสดีค่ะ วันนี้การจะพาเพื่อนๆมาหาหอยกันนะคะ เนี่ยหอย เอ้า ลมแรงมากเลย Darling, what name? ฮะ What name?
Which one?
นี่ this is
Winkle.
Winkle.
Winkle. Zebra winkle.
Winkle. นี่
Zebra stripe winkle.
นี่ what name?
Limpet.
Limpet.
Yeah. Zebra stripe winkle.
People eat, not eat.
Eat.
People eat, yeah.
You got to boil them, and the little door opens, and you can
โอ้ วันนี้พามาเก็บหอยนะคะเพื่อนๆ
pluck the said critter out.
Yeah. อ๋อ
Here's another one.
อ๋อ keep in
Here's shutting its door.
big little eat.
Yeah, little. Big ones eat better
Yeah.
if you can get big ones.
อ๋อวันนี้พามาเก็บหอยนะคะ มีทั้งหอยเล็กหอยใหญ่ใคร ต้องการ
Shut the door.
Yeah. ไม่มีฝากระแตบเด้อ
Shut the door.
<laughs> Yeah จัดเด้อเด้อเดียเชีย
Yeah.
เยอะมากเลย การจะให้ดูนะคะเพื่อนๆ เก็บเอาเลยนะคะ เนี่ย แม่คาเมล่า Yeah.
And the other ones
Yeah.
are limpets.
อะไรเป็ดเ
Limpets, but I don't think limpets are that good eating. But they can be very hard to get off the rock because they clamp themselves on
เนาะ เยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆหอย
very, very hard. Got to get it. Oh, there you go.
People eat, not eat, darling?
Not usually. Not eat.
Not eat.
Very tough, but good for fishing.
Good for fishing.
Yeah, get the meat out from under the shell. Put it on the hook and the fish love it. We're not going to kill this one at the moment.
นี่เพื่อนหอยนะคะ เยอะไหมคะ เนี่ยเขาจะกินตัวนี้กันค่ะ นี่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 ตัวนี้นะคะ ตัวใหญ่ไม่กินนะคะ กินตัวนี้ค่ะ นี่ตัวนี้นะคะ นี่เยอะมากเลยนะคะ มาเก็บเอาได้เลยนะคะเพื่อนๆ กินตัวเล็กค่ะ นี่เยอะมาก เยอะมากเลย Many, darling. Yeah. โอ้เยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆ เนี่ย มีน้ำด้วย เห็นไหมนี่ค่ะหอยนะคะ
You're filming in your shadow, though. Your shadow.
เนี่ยเพื่อนๆหอยเยอะมากเลยหอยตัว การจะให้ดูนะคะหอยที่มันอยู่เหมือนหอยแครงนะคะแต่ว่าบ้านเขาน่ะเนี่ยหอยตัวนี้นะเพื่อนๆนี่ ไหนคะนี่หอยตัวนี้นะคะ เนี่ยเขาก็กินเป็นบางคนนะคะเพราะว่า มันจะแบบบางคนเข้ามาตกปลาอย่างเงี้ยเขาก็จะกินหอยตัวนี้นะคะแต่ว่าตัวการเองน่ะ การก็ไม่กินนะคะการกินตัวเล็กนี่ตัวเล็กนี่ค่ะ นะคะ เนี่ย ส่วนตัวการเนี่ยการจะกินตัวเล็กเนี่ยค่ะนะ นี่ตัวนี้กินได้นะคะ ตัวนี้อร่อยนะคะเพื่อนๆ แต่ว่า ตัวนี้ไม่กินนะคะนี่เยอะมากเลยนะคะ เยอะ เยอะนะคะคือก็มีบางคนกินไม่กินนี่แหละค่ะนะคะเพื่อน เยอะมากเลยนะมาแคะชิมได้เลยนะคะส่วนมากเข้ามา ตกปลาเขาก็จะกินเลยค่ะนะคะไม่ใช่กินนะคะเขามาตกปลาน่ะเขาจะเอาเป็นเหยื่อเลยนะคะ ค่ะค่ะ นี่ตัวนี้ค่ะกินนะคะ เนี่ยตัวนี้กินค่ะ นี่ตัวนี้นะคะ กินนะคะนี่หอยตัวนี้ เยอะมากนะคะ ลมก็แรง หอยตัวนี้หอยเล็กๆนี่นะคะ เขาบอกว่าอร่อย เราไม่เอานะคะตัวเล็กเราตัวใหญ่ ใหญ่สุดแล้วนะคะ จับเอาเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ตัว เพื่อนๆการจะให้ดู นะคะจะเก็บไปต้มกินนะคะ แต่ตัวนี้ไม่กินนะคะเพื่อนๆเขาใช้ตกปลาค่ะ แน่นมากเลยนะคะ หาแต่ตัวใหญ่ๆนะคะ ใครชอบกินหอยตัวเล็กตัวใหญ่วันนี้มีทั้งหอยเล็กหอยใหญ่ค่ะนะคะ นะคะเพื่อนๆการไม่เอาเยอะค่ะ นะคะ เอาแค่กินนิดเดียวนี่นะคะ เนี่ยหอยนะคะเพื่อนๆหอยเยอะมากนี่ เขาบอกว่าอร่อยมากเลยนะคะ เหมือนหอยจูบบ้านเราอะค่ะนะคะ การเอาแค่นี้ค่ะนะคะ การจะไปต้มจิ้มแจ่วนะคะ เพื่อนๆมีทั้งหอยเล็กหอยใหญ่เยอะแยะมากมายเลยนะคะ แค่นี้ละค่ะบ๊ายบาย